สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมมีเครื่องมือพิเศษนะครับมาวัดช่วงโควิดช่วงนี้นะครับที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะมีความมั่นใจอะไรให้กับตัวเรา บ้างนะครับ ถ้าหากเราไม่มีเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเรา ไม่มีความมั่นใจเลยว่าเรา เป็นป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เชื้อลงปอดหรือว่า ตัว ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงดีหรือไม่นอกจากที่เราเป็นไข้เป็นหวัดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ได้เข้าไปดู ในคลิป ทั่วไปนะครับใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยครับที่เห็นแล้วก็มี เขาใช้แบบนี้นะครับแล้วก็มีขายนะครับแต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับสั่งมาจาก Lazada อันนี้ก็เอามา อะไรนะมาแชร์ ให้พี่ๆน้องๆให้เห็นนะครับว่ามัน ใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่ก่อนใช้งานมันจะมีถ่าน ที่ใส่ถ่านครับ ก้อนเล็กๆนะครับ น่าจะเป็น 3A นะครับ ถ่าน 3A นะครับถ่าน 3A ทั่วไปนะครับ ก้อนเล็ก 2 ก้อนนะครับ ถ่าน 3A เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับวิธีใช้เราก็อันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับเราจะกลับกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับ แล้วก็บีบตรงนี้ตรงข้างนี้มันนะฮะที่มีที่บีบนะครับเราก็บีบ แล้วก็นิ้วแหย่แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้เราก็ กดเลย กดปุ่มนี้ เห็นเปล่าไม่รู้ นี่มันจะกลับกันหน่อยนะครับ นี่ตอนเนี้ย94นะครับแรงดันนะครับ ผมดูด้านนี้ก่อนเท่าไหร่96นะครับ97แล้วนะครับ97นี่97เดี๋ยวให้ดูกล้องด้านหน้า97นะครับอันตัวใหญ่นะครับมันจะเป็น97เอ้ย98แล้วนะครับไอตัวบนนี่คือ ออกซิเจนในเลือดนะครับมันจะวัดออกซิเจนในเลือดของเราว่า ปอดของเราทำงานดีแค่ไหนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวล่างก็เป็นการเต้นของหัวใจนะครับ ลดลงมาเหลือก็96นะครับ แต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า90 นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับบางคนก็บอกว่าห้ามต่ำกว่า94นะครับ ข้างบนนะครับ แต่ว่าของผมนี่ก็อยู่ประมาณ96 97 98อยู่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะดูได้2ด้านนะครับ มันจะดูได้ ดูด้านล่างกับด้านบนนะครับ จะกดดูตัวนี้นะครับ2เวอร์ชัน จะดูฝั่งนี้แบบให้เราดูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ คนข้างหน้าของเราดูก็กดตัวบนตัวนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้มันก็จะสลับมุมให้นะครับ จากหันมาหาเรามันก็จะหันไปหาเขานะครับ อันนี้มีเครื่องนี้ไว้ ติดนะครับติดบ้านครับ ดีมากๆนะครับ เวลาเราปิดก็ไม่ยากครับ ก็ บีบ ออกไปเดี๋ยวมันก็ดับเองนะครับ เราดูแล้วมันดับ แล้วนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ถ้ามีติดบ้านเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจให้กับตัวเราว่าเรา ไม่ป่วยนะครับ ไม่ป่วยเรื่องทางเดินหายใจนะครับ ทางปอดหรือว่าทางออกซิเจนในเลือดนะครับ ออกซิเจนในเลือดของเราก็จะ แบบ เหมือนจะปกตินะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันตั้งแต่ 95 ขึ้นไปถึง 100 นะครับ ถือว่าปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ คลิปนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้นะครับ กับเครื่องมือเล็กๆนะครับ ที่สามารถตรวจวัด ชีพจรของเรานะครับ แล้วก็ตรวจวัด ออกซิเจนในเลือดของเราได้นะครับ แล้วก็มัน สร้างความมั่นใจให้กับตัวเรานะครับ ว่าเราปลอดภัยนะครับ อันนี้ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เมื่อเราสั่งจาก Lazada แล้วก็ ก่อนจะสั่งนะครับ ก็แนะนำให้อ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ คอมเมนต์ที่เขาสั่งหลายๆร้าน ที่สั่งหลายๆคนนะครับ มันจะมีอยู่หลายร้าน บางร้านก็โกง บางร้านก็ไม่โกงนะครับ ต้องอ่านคอมเมนต์ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ดีๆก่อนนะครับ ถ้าหากว่า ส่งเร็วนะครับ ก็สั่งร้านไหนก็ได้ที่มันส่งเร็วๆ แล้วก็ได้ของชัวร์ๆนะครับผม อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์หลายร้านนะครับ แล้วก็มาสั่งที่ร้านนี้ แต่อันนี้สั่งมาจากน่าจะมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ใช้เวลามา อยู่ประมาณสัก10กว่าวันได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยาวมากเท่าไหร่ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ด้วยเครื่องมือพิเศษตรงนี้นะครับ มือพิเศษตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเจาะนิ้วใดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ